ในงานระบบน้ำบาดาล การเลือกขนาดของปั๊มมาใช้กับบ่อบาดาลให้เหมาะสมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ก็คือเราต้องเลือกขนาดของปั๊มให้เหมาะสมกับปริมาณการเติมน้ำของบ่อนั้นๆ ค่าที่เราควรจะทราบก็คือ อัตราการไหลของน้ำที่เติมเข้ามาในบ่อนะครับ ว่ากี่ลิตรต่อนาที กี่ลูกบาศก์เมตร ต่อชั่วโมง อันเนี้ยช่างเจาะบาดาลจะเป็นคนบอกเราได้นะครับ ถ้าเรารู้ค่านี้เราก็จะไปเลือกปั๊มบาดาลที่มีขนาดให้เหมาะสม เพื่อจะไม่ได้เกิดอาการของน้ำขาดบ่อครับ เช่น ถ้ามีอัตราการเติมของน้ำในบ่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 ลิตรต่อนาที เราก็ควรจะเลือกปั๊มที่มีค่า Q หรืออัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ 4,000 ถึง 6,000 ลิตร ไม่ควรเกินนั้น เพราะว่าถ้าเกินนั้นคือเราสูบออกมากกว่าการเติมของน้ำในบ่อเนี่ย มันจะทำให้น้ำขาดบ่อ จะทำให้ปั๊มไหม้ได้ครับ เรามาดูปั๊มบาดาลที่เหมาะสมกับบ่อที่มีปริมาณการเติมของน้ำน้อยกันนะครับ ส่วนใหญ่บ่อก็จะเป็นขนาด 3-4 นิ้วครับที่เจาะกัน ปั๊มรุ่นนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นว่า 3DC 72-750/3.8-95 ยี่ห้อปั๊มคิง ตารางด้านบนนะครับจะบอกเป็นค่า Q ก็คือหน่วยเป็นลิตรต่อนาที ตารางด้านล่างจะบอกค่า Head ครับ ความหมายคือปั๊มตัวนี้ครับสามารถลงลึกได้ที่ 95 เมตร ส่วนปริมาณน้ำสูงสุดของปั๊มรุ่นนี้นะครับจะได้ที่ 63 ลิตรต่อนาทีหรือ 3.8 คิวครับ ความลึกในการหย่อนปั๊มที่เหมาะสมนะครับของปั๊มตัวนี้จะอยู่ที่ 40-60 เมตร ปริมาณน้ำที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 25-40 ลิตรต่อนาทีหรือ 1.5-2.5 คิว ส่วนค่าแรงดันที่ทำให้ปั๊มทำงานนะครับจะอยู่ที่ 50-170 โวลต์ มอเตอร์มีขนาด 750 วัตต์หรือ 1 แรงม้า ความเร็วรอบอยู่ที่ 4,000 รอบต่อนาที มอเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ DC ส่วนค่าที่สำคัญของตัวปั๊มตัวนี้นะครับก็คือค่า base voltage ครับ ก็คือค่าแรงดันที่ดีที่สุด ที่จะทำให้ตัวปั๊มทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ค่าจะอยู่ที่ 90 ถึง 120 โวลต์ การกินกระแสของปั๊มตัวนี้จะอยู่ที่ 10 แอมป์ครับ ทางน้ำออกนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่นิ้วครึ่ง วัสดุจะเป็นสแตนเลส ที่เห็นด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัวตลับใบพัด ในชุดจะประกอบไปด้วยตัวปั๊ม กล่องควบคุม และอุปกรณ์เสริมครับ ตัวปั๊มมีการรับประกัน 1 ปี ทางเราจะมีช่างเทคนิคคอยให้คำปรึกษาก่อนซื้อและหลังติดตั้งนะครับ ตัวนี้มั่นใจได้ สำหรับใครนะครับที่เจาะบ่อแล้วหรือมีบ่อเก่านะครับ ที่ได้ปริมาณน้ำน้อย ลองพิจารณาปั๊มตัวนี้ครับ ปั๊มบาดาล DC ของปั๊มคิง